ต่อเนื่องกันนะคะคดีคุณศรีสุวรรณคุณเจ๋งดอกจิกแล้วก็เลขาของคุณเจ๋งเลขาตูนที่ถูกกล่าวหาว่าไปรีดรับเงินเนี่ยค่ะ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าตกลงแล้วตัวคุณเจ๋งเนี่ยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าเพราะว่าคดีนี้นะคะคุณเจ๋งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอีก2คนถึงเป็นผู้สนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดวันนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันนะคะว่าการแต่งตั้งให้คุณเจ๋งดอกจิกหรือว่าคุณยศวริศชูกล่อมเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่11เนี่ยเป็นจริงแต่งตั้งจริงแต่ว่า ได้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่เดือนธันวาคม66ปลายปีที่ผ่านมาแล้ว ก็คือทางคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยแจ้งว่าให้เขาพ้นไปตั้งแต่ธันวาคมที่แล้ว นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่เมื่อกี้เบรกที่แล้วเราเล่าให้ฟังไปนะคะว่าทนายของอธิบดีกรมการข้าวบอกว่า มีความพยายามทางการเมืองจะให้เขาพ้นจากตำแหน่งนี้จะได้ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐและความผิดมันจะลดลงมาเยอะเลย คุณเอกนัฏบอกว่าก็มันเป็นอย่างนี้จริงๆมีการยืนยันจากทางคุณพีระพันธุ์แบบนี้จริงๆแต่สาเหตุที่ทางคุณยศวริศหรือเจ๋งดอกจิกยังสามารถไปประชุมคณะทำงานเขตตรวจราชการที่11ได้อยู่ก็คือวันที่มีการจับเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ26มกราคมยังไปประชุมอยู่ ในเมื่อให้พ้นตั้งแต่ธันวาคมและมกราคมไปประชุมได้ยังไง คุณเอกนัฏบอกว่าเขาไปประชุมไม่ได้ไปในฐานะที่ถูกแต่งตั้งคือตำแหน่งนี้ค่ะเขตตรวจราชการพื้นที่11เป็นพื้นที่ภาคอีสานคุณยศวริศก็มาอาสาช่วยหาเสียงสลายความขัดแย้งสร้างความปรองดองการไปประชุมเนี่ยเขาก็มาเอง ส่วนพรรคก็ไม่ได้ห้ามเพราะว่าเขาก็มาเองอ่ะ ถือได้ว่าเขามาเป็นการส่วนตัว นักข่าวก็ถามว่าอ้าวแต่ว่าตอนเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีป้ายชื่อว่าเป็นคณะทำงานอยู่ คุณเอกนัฏบอกว่าคุณยศวริศน่าจะไปนั่งในกลุ่มของคณะทำงานเอง
ว่ามาประชุมซึ่งเป็นคณะทำงาน ตรงนี้ในขณะที่บอกว่ามีการปลดไปตั้งแต่ เดือนธันวาตรงนี้มันย้อนแย้งตรงนี้เราจะชี้แจงยังไงคะตรงเนี้ย
ไม่ย้อนแย้งครับหลังจากเกิดเหตุผมก็สอบถามไปที่ท่านพีระพันธุ์ทราบว่าเคยมีการตั้งคุณเจ๋งไปแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนยกเลิกคำสั่งไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมแล้วแต่การที่คุณเจ๋งไปเนี่ยไม่ได้ไปในฐานะ
ค่ะ
คณะทำงานที่ถูกแต่งตั้งเจ๋งเองมันไม่ใช่เป็นความลับอะไรตอนช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็มาช่วยหาเสียงแต่ในมุมของพรรคเนี่ยถึงเราจะมองว่าเอามาช่วยเรื่องการหาเสียงหรือทำงานการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าแอบอ้างแล้วก็ไปสร้างความเสียหายกระทำประพฤติไม่ชอบเนี่ยอันนี้พรรคก็ต้องรีบดำเนินการจัดการบางคนก็บอกว่ากวาดบ้านเลยก็ได้
ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าหลังจากที่ปลดแล้วหลังจากที่ให้พ้นจากคณะทำงานแล้วคุณเจ๋งมาเองใช่ไหมคะที่ไปที่ต่างๆอ่ะ
ถูกต้องครับไปเองครับ
ไปเองแต่ทำไมป้ายชื่อยังเป็นคณะทำงานอยู่ล่ะคะ
อันนั้นมันเป็นกลุ่มคงนั่งอยู่ในกลุ่มคณะทำงานนะครับแต่คำสั่งมันก็คือคำสั่งถูกไหมครับ
คำสั่งนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะเดือนธันวานะคะที่ให้พ้น
ไม่ทราบครับต้องถาม
ถามทางคุณวิน
ท่านพีรพันธ์ครับ
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมคะคือไปดู Facebook ของคุณเจ๋งยศวริศนะคะโพสต์เองเลยค่ะว่าประชุมคณะกรรมการเขตตรวจราชการที่ 11 ที่ทำเนียบโดยท่านพีระพันธุ์รองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเป็นประธานการประชุมเพื่อให้นโยบายในการทำงาน นี่คือวันที่ถูกจับนะคะ ฟังอย่างนี้ก็เหมือนกับยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะแล้วอีกภาพหนึ่งที่คุณเจ๋งโพสต์นะคะในโพสต์เนี้ยภาพเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 นายยศวริศชูกล่อม
อืม
คือเขียนชื่อไว้ด้วย
นั่นสิครับ
มีชื่อคุณเจ๋งดอกจิกอยู่ด้วยนะคะในวันนั้นเลยนะ
แล้วโพสต์ วันที่เท่าไหร่นะ 26
26 มกราคมก็คือก่อนโดนจับแหละ
อืม
คุณเจ๋งโพสต์ก่อนจะโดนจับ26 มกราคมแต่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันว่าโอ๊ยไม่ให้เขาพ้นไปตั้งแต่ธันวาคม 66 นี่แหละเลยเป็นคำถาม
อืม